นายอนุชา บูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังจะมีการพิจารณานำสิทธิประมาณ สามจุดศูนย์เจ็ด ล้านสิทธิ ที่ผู้ได้รับสิทธิโครงการคนละครึ่งเฟสห้าแต่ไม่ได้ใช้จ่ายครั้งแรกภายในระยะเวลาที่กำหนดกลับมาเปิดโอกาสให้มีการลงทะเบียนอีกรอบจึงขอเชิญชวนประชาชนที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการให้ติดตามข่าวสารจากรัฐบาลเพื่อจะได้สมัครเข้าร่วมโครงการได้อีกครั้งหนึ่ง นายอนุชากล่าวต่อว่ายอดรวมการใช้จ่ายภาครัฐและประชาชนภายใต้มาตรการรักษาระดับการบริโภคในประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลณพฤหัสบดีที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา มีผู้ใช้สิทธิ์สะสมรวม สามสิบหกจุดสี่สาม ล้านคน ยอดใช้จ่ายสะสม สองหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสี่จุดห้า ล้านบาท แบ่งเป็นโครงการคนละครึ่งระยะที่ห้า มีผู้ใช้สิทธิ์สะสม ยี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ ล้านคน ยอดใช้จ่ายสะสม สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ล้านบาท แบ่งเป็นส่วนที่ประชาชนจ่ายสะสม หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท และรัฐร่วมจ่ายสะสม หนึ่งหมื่นห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ห้า มีผู้ใช้สิทธิ์สะสม สิบสองจุดห้า ล้านคน ยอดใช้จ่ายสะสม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสองจุดห้า ล้านบาท โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่สาม มีผู้ใช้สิทธิ์สะสม แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบแปด คน ยอดใช้จ่ายสะสม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท นายอนุชากล่าวว่าสถานะการลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เวลา สิบห้า นาฬิกา มีประชาชนลงทะเบียนแล้ว สิบสามล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า ราย โดยเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ แปดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ราย ผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียน สี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบหก ราย ซึ่งยังคงเปิดให้ประชาชนที่มีคุณสมบัติและสนใจเข้าร่วมโครงการได้จนถึง สิบเก้า ตุลาคมนี้